สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวรถ Vigo cab นะคะ อันนี้คือ cab เปิดได้นะคะ นี่นั่งโชว์กันเลยเริ่มแรก เพื่อความนั่งสบายดูนะคะ พิงก็มีเอียงแบบนี้ใส่เบาะแคปของคาร์ไบนะ นั่งก็ยื่นออกมาเพื่อรับกับขาคนนั่งนะคะ อันนี้พี่เขาสูงประมาณ 160 นะคะ พื้นที่จะเหลือประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับปรับเบาะหน้าแบบไหนด้วยนะคะ นี่ นั่งสบายๆกันเลยนะคะ แบบนี้โอเค มาดูคู่หน้านะคะ อันนี้คู่หน้าแบบสวม งานสวมก็คือสวมทับไม่เสียเบาะเดิมนะคะ สวมทับตรงรุ่นเลย Vigo ก็คือ Vigo ไม่สามารถใส่กับรุ่นอื่นได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกสีไวน์แดงตัดสีดำเป็นงานสไตล์ VIP เนี่ยค่ะ งาน VIP คืออะไรคือพวกลายที่มีลายตะข่ายตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นงานออกหรูหราทั้งหน้าทั้งหลังเลยแบบนี้นะคะ มาดูหนังที่ใช้ หนังที่ใช้แบบไหนคุณภาพนะคะ เกรด A เท่านั้น หนา 1 มิลประกบฟองน้ำแล้วรองหลังด้วยผ้าทีคอร์ดเพื่อความเหนียวแน่นนะคะ เน้นใช้ทนๆเลย นะคะ ตัวนี้ปูพื้นด้วย แต่ปูพื้นเนี่ยพิเศษเนี่ยลูกค้าเลือกตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาสีครีมหรือสีดำดีก็เลยจัดไป2สีนะคะ ทางร้านก็ทำให้ได้ นี่ อันนี้เป็นแบบ 7D ค่ะ 7D คืออะไรคือเสริมชั้นบนนะคะ ชั้นล่างใช้ปกติได้ แต่บางคนกลัวเลอะมากๆ ก็เสริมชั้นบนเข้าไปเพื่อทำความสะอาดง่าย ๆนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย อันนี้สีดำนะคะ เดี๋ยวจะดูวิธีการถอดทำความสะอาดปูพื้นล่างนะคะ ปูพื้นล่าง ดึงตรงๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ออกมาทำความสะอาด ล้างน้ำดูดฝุ่นสะบัดอะไรได้หมดนะคะ เสร็จปุ๊บกลับมาใส่ที่เดิม ที่เดิมก็เล็งให้ตรงก่อนนะคะ ตรงรูมันก่อน นี่แบบนี้ แล้วก็กดลงไปตรงๆ แค่นี้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเปิดหยิบเครื่องมือใต้เบาะแคปนะคะ ง่ายๆมากๆ ล้วงเข้าไปให้ถึงด้านล่างสุดนะคะ แล้วก็ควักขึ้นมา มันจะแน่นนิดนึง นี่เครื่องมือเปิดปิดได้ตามปกตินะคะ ตัวนี้ ยึดติดมาตรฐาน เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลนะคะ เนี่ยค่ะ เราทำให้ดูเลย นี่ ให้ดูไม่หลุดแน่นอนนะคะ แข็งแรงทนทานใช้ได้มากกว่า 10 ปีเลยตัวนี้นะคะ มาที่ร้านไม่ว่าจะเป็นรถคุณ D-Max Vigo Revo Ford เราทำให้ได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องแจ้งรุ่นรถให้ชัดเจนปีรถเนาะ มาที่ร้านเนี่ยเลือกสีเลือกลาย ชอบสีนี้หรือสีอื่นเนี่ยก็รอรับได้เลยนะคะ หรือติดตามเข้ามาดูใน Facebook ก็ได้ เราโพสต์ไว้หลายสีหลายลายมากๆนะคะ Facebook ก็ตามแท็กด้านล่าง CARBRIGHT PRODUCTS ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย หรือโทรมาคุยนะคะ สอบถามราคากันได้ ที่เบอร์ 0917099960 นะคะ บางรุ่นเนี่ยราคาไม่เท่ากัน เก๋งกระบะอะไรอย่างเงี้ยไม่เท่ากันเนาะ แนะนำว่าให้แจ้งรุ่นรถปีรถที่ชัดเจนเข้ามานะคะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ